สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ กับลูกสาวยายลอง ตาย บุญรอดกำหนวด
มึงคันแข้ว
มันหกเนาะหล่าเนาะ
มึงคันแข้วบ่
หกมันว่าบุญรอด
มึงก็เอาอันมีดตัดผมให้แล้วให้บักหำแทงหนวดมัน
นั่น
โอ้
นั่น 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 นั่น
แทงเลยแล้วมึงก็ถ่าย
แบตเตอรี่ยน
นั่น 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 เลิกคือแฮงแท้ เลิกคันน้อยๆ นี่ เอ้ย แจ๋ว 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 นั่น นั่น ตกแล้ว ตกแล้ว
บ่ได้ตก
ตกแล้ว
นั่น โป้ผู้ใด
มัน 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 เนื้อ มัน
หัวใส่คน
นั่น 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 มันสิตกล่างนั่น เอ็ดเสียงรถมัน มัน พูดแฮงแท้ มัน พูดแฮงแท้ เด้อคันน้อยๆ นี่ อื้อ อื้อ นั่น ตกเลยหามเอ้ย ตกแท้
มันสิตกอีหลีเด้ งุบไปบาดเดียวเท่านั้นแหละ
ตกแท้ ตกกระทีมรถแหละ เด็กหน่อยนี่ ตกทีม ทีมอยู่บ่ หึ นั่น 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 มันสิตกลงล่างพุ้น เอาสาม
เอาหยัง
หึ บึ้น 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 นั่น
นั่น
ช่างมา มาเฮ็ดเฮือนบ่ นายช่างมาเฮ็ดเฮือนแล้วพุ้น เห็นบ่
เด้อ น้ำนี่ โอ้ มีไฟเด้อ
อึ๊บ บึ้นบึ้นรถรถรถ เห็นอยู่บ่ ขี้โคให้นี่ บึ้น ยืนตรง ยืนขึ้น เก่งเก่ง เก่ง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 ใครเก่งยกมือขึ้นเร็วตบมือแปะแปะ ตบมือก่อน ยืนตรง ปึ๊บ ตึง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 นั่นแจ๋ว นั่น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  นั่น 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 มา ไปบ้านี้
ยับเข้ามาเลยนะพักประดิษฐ์หม้อเถอะดีๆกูเสียวเว้ย
นี่มันตกไปเลย
พักไปยืนหม้อๆอุบาทเลย
เอาทีมเลยนี่
ขึ้นมาพี่
นะ
มาพี่เร็ว
นั่น
ๆอะไรอย่าง
นั่นมันลอยไปนั่นน่ะ เมื่อบ่เมื่อยเอาอีก นั่นนั่นนั่นมันลอยไปนั่น ลอยไปนั่นนั่นโอ้ยลอยไปแล้ว นั่น
มันเมื่อย มันเมื่อย
นั่งหัน เออ
เมื่อยหลายใช่เราบอกอ้วนเอ้ย เมื่อยหลายแม่แห้ง ใช่เลยอยากนั่งดีๆดู นั่งดีๆดู โอ้ยอ้วนหลายนั่งกันยาก เอา
เอ้ย
นั่งดีๆแถลงไหมเนี่ย อ๋อ
อย่าเอ็ดเลย อย่าเอ็ด
นั่งหิบนั่งอ้วนนั่ง
มึงนะ
อย่าเอ็ด
แน่ กูอัดเอง มึงจะชิวไปอุ้มกูอ่ะกูให้นางนี่ ตกตารางตึง บักเสียง มึงนะอีนี่มึงนะ เออ
มันขั้นเขียวเลยบัด ขั้นเขียวแล้ว
เอาเข้าไป เอาเข้าไปแห้ง แห้งกว่านี้อีก แห้ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้วนหลาย
ยกมือขึ้น
อ้วนหลายลุกก็บ่ขึ้น
เอ้ย แจ๋ว
เอ้ย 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 อึ๊บ
แจ๋ว เอ้ย
บักอ้วน ตายแล้ว ปิ้นความปิ้นหงายแล้ว เอา มันสิตก มันสิตก
มันตกล่างนั่น
ตก ตกลงพุ้นแหละ สิตก
ดีนะมันแข็งแท้
สิตก เฮ้อ ตกตาย ตกตาย
นี่นะ
ตกตาย อิหยังอ่ะ เออ อิหยัง หืม อิหยัง
ตึก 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 ตึก
ไปส่องเบิ่งหยังวะ ส่องเบิ่งหยังอยู่ตาราง หืม เห็นหยัง เห็นหมาบ่
เนี่ย
เห็นบ่ หืม เห็นหมาบ่ลูก หาบุญรอด
แมวเมา กัดอีกหน่อย แมวเมา
หืม
แมวเมา แมวแมว เอาไปนี่ตก ชินจังจำแก่น ตึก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 
เอา
ชินจังไป
ปัดแม่ให้หลัง
ตึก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  แข้วนี่ก็เป็นสันว่าไง เออ
แข้วมันแตก นั่ง
มันอ้วนหลาย มันเป็นแนวนั้นเนี่ย โอ้
อ่ะ ยืดขึ้น อันเนี่ย เอ็ดเราแง่หวานก็ได้อยู่เด้แม่ ตรงอีหลี ไข่มัน จ้า ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บุญรอดแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายเลยเร็ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า